พระผู้ทรงเป็นครูต้นแบบ ผู้ชุบชีวิตเส้นไหมให้กลายเป็นลวดลายอันทรงคุณค่าแก่แผ่นดิน เพราะลูกศิษย์ทุกคนเปรียบดังเส้นไหมที่มีความหลากหลาย มีเอกลักษณ์และสีสันที่ต่างกันไป ครูคือช่างทอผู้หยั่งรู้ที่ต้องใช้ทั้งความรักและความอดทน บรรจงถักทอลายไหมบนตัวศิษย์เพื่อดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ให้ปรากฏเป็นลวดลายที่แข็งแรงและงดงาม เพื่อให้ลายไหมแห่งแผ่นดินเหล่านี้เติบโตอย่างมีคุณค่า และเป็นรากฐานที่สง่างามของชาติสืบไป น้อมรำลึกถึงพระคุณครู ผู้ถักทอปัญญาให้แก่ศิษย์ตลอดกาล พระผู้ทรงเป็นแม่และครูแห่งแผ่นดิน สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา